สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกครับ สวัสดีสมาชิกในเพจเรียนซ่อมพันมอเตอร์พัดลมครับ วันนี้ก็มาพบกันอีกครั้งครับไลฟ์สด ในหัวข้อครับแนวทางการติดตั้ง เครื่องนับรอบนะครับ โดยใช้ระบบเซ็นเซอร์ครับ ที่ได้มีนะครับ สินค้าในเพจนะครับ วันนี้ได้มีสมาชิกนะครับสอบถามเข้ามาว่าเราจะติดตั้งเครื่องนับรอบหรือตัวนับเซ็นเซอร์นี้อย่างไรนะครับ ผมก็เลยหาวิธีง่ายๆนะครับ โดยที่ไม่ต้องไป ยึดไปติดไปโยงอะไรเหมือนที่ผมได้เคยใช้อยู่นะครับ คือ ชุดนี้นะครับมันมีราคาแพงนิดหนึ่งนะครับ ราคาแพงก็คือหลักนะครับหลักร้อยนะครับหลักร้อย แล้วคราวนี้ผมก็เอามานะครับ แบ่งให้เพจนะครับผมก็เลยลองนะครับ รับมาให้ สมาชิกเพจ ลองดูสัก10ชุดนะครับ10ชุด ตอนนี้ก็จะเหลืออยู่9ชุดนะครับ ว่า มันจะดีไหมสมาชิกสนใจกันไหมนะครับยังไงนะครับ เพราะว่า ราคาก็ถือว่ามันแพงอยู่นะครับ ผมก็ไม่ค่อยมีทุนเท่าไหร่นะครับ ก็เลยรับมาเท่าที่ไหวแค่นั้นเองนะครับ ดังนั้นนะครับวันนี้ก็จะมาให้ น่าจะนะครับ ใช้งานง่ายอยู่นะครับ ใช้งานง่ายแล้วก็ผมหาวิธีที่จะเอามายึดติดกับเครื่องเนี่ยนะครับ ให้ได้ เร็วที่สุดนะครับ สามารถถอดยกออกได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องไปยึดกับหรือหาอะไรโยงพาดโยงเส้นอะไรต่างๆนานานะครับ วันนี้ก็มาดูกันว่าเราจะทำยังไงนะครับ ตัวนับรอบตัวนี้นะครับ ใช้ระบบเซ็นเซอร์นะครับ จะมีอุปกรณ์อยู่ในนี้ประมาณ 4 อย่าง 4 อย่าง ก็จะมีตัวแสดงตัวเลขแบบนี้นะครับ เขาจะมีฐานมาให้เลยนะครับ เขาจะมีฐานมาให้โดยเฉพาะนะครับ ตัวนับเลขแสดงรอบนะครับ หรือตัวแสดงผลนั่นเองนะครับ ตัวรับนะครับ ตัวรับก็คือเซ็นเซอร์แบบนี้นะครับ มันจะมีอยู่ 2 แบบนะครับ จะเป็นโลหะหรืออลูมิเนียมอีก 1 แบบนะครับ และอีก 1 แบบก็คือตัวสีเหลืองแบบนี้เป็นพลาสติกนะครับ ราคาถูก นิดนึงนะครับ ถ้าอลูมิเนียมหรือเหล็ก ตัวนั้นราคา 5 บาท ตัวนี้ก็จะราคาประมาณ 1 บาทอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะอยู่ห่างกันนิดนึงนะครับ <coughs> แล้วอีกอันนึงก็คือเป็นแผ่นเหล็กเพจนะครับ เพจเพื่อที่จะยึดนะครับ ยึดเซ็นเซอร์นี้นะครับ ยึดเซ็นเซอร์และอีกชิ้นหนึ่งก็คือ แม่เหล็กนะครับ แม่เหล็กเพื่อที่จะนะครับ เป็นตัวนะครับ ส่งสัญญาณให้ เซ็นเซอร์นะครับ ได้ รับผลนะครับ แล้วส่งผลไปที่หน้าจอนะครับ แสดงเป็นรอบรอบ 1 รอบ 2 ก็แล้วแต่นะครับ โดยที่มันใช้งานในลักษณะที่ผมเคยลองใช้นะครับ ประมาณนะครับ1เซนถึง10เซนสูงสุดนะผมว่านะ น่าจะประมาณ 10 เซนได้นะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ1เซนก็ประมาณนี้ 4-5 เซนก็ประมาณนี้ 6 7 8 9 10 ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ถ้ามันห่างไปก็อาจจะไม่ได้นะครับ เพราะว่า ตัวนี้นะครับก็จะมีราคาถูกนะครับ ถ้าอยากจะให้มันรับ ระยะห่างประมาณ 30 เซน 20 เซนก็ได้ แต่มันก็ราคาอาจจะหลักพันนะครับ อันนี้ผมก็นะครับมีอุปกรณ์ที่จะมาติดตั้งให้ดูนะครับ เดี๋ยว เรามาดูของเครื่องก่อนว่ามันทำงานยังไงนะครับ โดยที่เราจะลองประกอบใส่เลยนะครับ ไม่ต้อง ไปดูคู่มือมันหรอกนะครับ เพราะว่าผมก็อ่านไม่ออกนะครับ <laughs> ผมก็อ่านไม่ออกว่า แต่ว่าก็ดูจากภาพแล้วก็ นะครับ ก็ ไม่น่าจะมีอะไรยากนะครับ ก็จะมีแค่สายไฟออกมา2สายแค่นี้เองนะครับออกมา2สายแค่นี้ แล้วก็จะมีแรงดันอยู่ในนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ แรงดันอยู่ในนี้เรียบร้อยแล้ว เราแค่หานะครับ3รูตรงนี้ เสียบใส่2สายตัวนี้ให้ได้ให้ นะครับ ให้ได้ก็พอนะครับเดี๋ยวเรามา ลองดูกันนะครับว่า เราใช้งานยังไงนะครับ แล้วส่วนนี้ตรงกลางนี้มันก็จะเป็นบวก ดังนั้นผมนะครับ ผมคาดว่าเอาสายหนึ่งเข้าตรงนี้ สายหนึ่งเข้าตรงนี้ และอีกสายหนึ่งเข้า สายกลางตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นขั้วบวก คือมันใช้งานได้หลายรูปแบบนะครับ อันนี้นะครับ เราก็จะแค่เอามาใช้งานรอบ นะครับ รอบพันเครื่องของเราเฉยๆนะครับเดี๋ยวผมจะคลายน็อตออก เพื่อที่จะ เชื่อมต่อกับสายไฟนะครับ เราจะมีอยู่สายสีน้ำตาลกับสายสีน้ำเงินนะครับ ลองดูก่อนว่าเราใช้สายสีไหนกันแน่นะครับ เราก็แค่ลองนะครับ ลองเสียบเข้าไปเฉยๆนะครับ ผมจะเอาสายสีน้ำเงินเข้าขั้วบวกก่อนก็ได้นะครับ สายสีน้ำเงินนะขั้วบวกก็คือรูกลางนะครับ รูกลาง ส่วนสายสีนะครับ สีน้ำตาลเข้าขั้วลบนะครับ สีน้ำตาลเข้าขั้วลบ มานี้นะครับนะ สีน้ำเงินเข้าตรงกลาง สีน้ำตาลเข้า ด้านคำว่าลบนะอันนี้เดี๋ยวผมเอาไว้ก่อนนะ คราวนี้เราก็เชื่อมต่อกับ ตัวเซ็นเซอร์เสร็จแล้วนะครับ คราวนี้หลักการทำงานนะครับ เมื่อเรา open เครื่องได้เสร็จปั๊บนะครับ เราต้องเอานะครับแม่เหล็กนะครับ ไปอยู่ กับเครื่องพันหรือส่วนที่มันหมุนรอบนะครับ ไปยึดติดไว้ ส่วนเซ็นเซอร์ตัวนี้ให้อยู่นิ่งๆนะครับ เพื่อที่จะรับสัญญาณให้ แม่เหล็กส่งสัญญาณมาให้เมื่อมันครบรอบ1รอบ มันก็จะสัญญาณดังติ๊ดแบบนี้นะครับผมจะ open ลองดูนะครับ open reset นะครับ อันนี้เป็น open ส่วนข้างนี้เป็น reset ให้มันอยู่ที่ 000 นะครับ ลองดูกันนะ ลองดูกันว่ามันจะใช้งานได้ไหม ผมจะลอง เอาระยะห่างลองดูก่อนนะครับ ระยะห่างลองดูก่อนว่ามันจะขึ้นไหมนะครับมีเลขหนึ่งขึ้นแล้วนะครับมีเลขหนึ่งขึ้น ดังนั้นนะครับ ระยะห่างก็จะอยู่ประมาณนี้ นี่นะครับ ระยะห่างจะอยู่ประมาณนี้นะครับปึ๊บเข้าไป3 4 5 6 7เอาอยู่ไหนล่ะ8 9 10ปึ๊บนะครับมันสามารถนะครับรับสัญญาณได้ความเร็วนะครับผมก็ คาดความเร็วไม่ได้หรอกแต่นะครับก็ถือว่าเร็วที่สุดของผมหมุนมันก็ยังรับสัญญาณรอบเราได้นะครับก็อยู่แบบนี้นะครับ นะครับดังนั้นเรา ใช้สีน้ำเงินนะครับตรงกลางสี น้ำตาลตรงคำว่า CO นะครับ COUNT ตัวนี้นะครับ ก็น่าจะอ่านว่าอะไร คูดหรืออะไร <laughs> COU คัดเลย เดี๋ยวผมจะลองเอาสีน้ำเงินมา ย้ายกันลองดูนะครับ ย้ายกันลองดูว่ามันยังทำงานได้ไหมนะครับ ย้ายมาลองดูเฉยๆนี่แหละนะครับ เราต้อง ลองทุกแนวครับ ย้ายสีน้ำเงินมา ด้านขั้วลบนะครับ สีน้ำตาลขั้วบวก ย้ายแล้วนะคราวนี้เราจะรีเซ็ตก็ กดตัวนี้ค้างไว้ปุ๊บมันก็จะเป็นศูนย์ ก็จะเป็นศูนย์ ลองดูนะครับปึ๊บ ได้อยู่นะครับนะ เราจะเอาสายไหนก็ได้นะครับเราจะเอาสายสีน้ำตาลหรือสายสีน้ำเงินก็ได้ โอเคนะครับนะ คราวนี้เรามาลองดูซิว่า สายขั้วทางเนี้ย ถ้าเราเชื่อมต่อกัน มันจะได้ไหมนะครับเดี๋ยวผมคลายสีน้ำเงินออกย้ายสีน้ำเงินมาฝั่งทางนี้ลองดูนะครับ มันจะใช้งานได้ไหม นะครับกดรีเซ็ตครับ ปึ๊บ00ลองดูนะครับนะ ไม่ได้นะครับนะไม่ได้นะครับ มือเราล่ะมือเราก็ไม่ได้นะครับ โอเคนะครับทางด้านนี้ใช้ไม่ได้นะครับ ทางด้านรีเซ็ตตัวนี้ใช้กับ คู่อันนี้ไม่ได้ดังนั้นก็จะเหลือแค่2คู่ฝั่งตัวนี้นะครับ COUNT ขั้วลบ ใส่ขั้วบวกนะครับใส่ขั้วบวก โอเคนะครับงั้นผมย้ายสีน้ำเงินมา ทางนี้เพื่อที่จะทำการทดลองประกอบใส่เครื่องคันนี้ โอเคนะครับ เอาไว้ก่อนนะครับ <coughs> คราวนี้เรามาดูส่วนประกอบของเครื่องลองดู คราวนี้ก่อน เราจะนำตัวอะไรที่จะมาทำให้มันยึดติดกับตัวนี้ได้ให้ได้นะครับ ถ้าเราไม่ถอดตัวนี้ออกเราจะวางไว้ข้างล่างก็ได้ หรือวางไว้ข้างบนก็ได้นะครับ อยู่ที่เราแล้วแหละนะครับ ว่าจะวางไว้ส่วนไหนนะครับ อยู่ที่เรา เดี๋ยวผมจะลองวางไว้ ข้างล่างก่อนนะครับ วางไว้ข้างล่างแบบนี้นะ แล้วตัวนับเซ็นเซอร์ตัวนี้ ผมจะถอด มูเล่ตัวนี้ออกนะครับ เพื่อที่จะเอาเซ็นเซอร์ตัวนี้มายึดติดกับเครื่องแล้วให้ แม่เหล็ก ตัวนี้มาวางไว้ตรงนี้เพื่อที่จะให้แม่เหล็กวิ่งรอบตัวนี้เห็นไหมครับ วิ่งรอบตัวนี้ไปสัมผัสกับเซ็นเซอร์ตัวนี้ก็จะครบรอบรอบ1รอบ2รอบ3ก็แล้วแต่ นะครับ เดี๋ยวผมจะถอดมูเล่ตัวนี้ออกก่อนนะครับมูเล่ตัวนี้นะครับ มันจะใช้เป็นหกเหลี่ยมนะครับใช้เป็นหกเหลี่ยมถ้านะครับถ้าเราใช้งานไป นานๆนะครับ อาจจะเป็นสนิมถ้าเราไม่ได้ใช้นะครับ ได้เครื่องมาใหม่นะครับ เรารีบถอดออกเลยนะครับ อาจจะใช้ ไขควงเช็คไฟก็ได้นะครับ หมุนตัวหกเหลี่ยมนี้ออกนะครับ หมุนออกเลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องใช้หกเหลี่ยมนะครับ ก็จะออกมานี้นะครับ <coughs> คราวนี้ผมจะ แม่เหล็กผมจะวางไว้อยู่ช่วงนี้เลยนะครับ ช่วงนี้จะเป็นร่อง นะครับร่องที่วางสกรูขันหกเหลี่ยมเมื่อกี้นี้นะครับ ก็จะวางไว้ตรงนี้นะครับ หรือเรามีแม่เหล็กอันเล็กๆก็วางได้นะครับ แบบนี้ก็ได้นะครับหรือแบบนี้ก็ได้นะครับ ยิ่งใหญ่ก็ยิ่งมีหน้าสัมผัสโดนเซ็นเซอร์เยอะนะครับ ผมก็จะเอาใหญ่นะ คราวนี้เรายึดติดไว้แล้วครับ เรามาหาที่ยึด แผ่นเพจตัวนี้นะครับ โดยที่เราจะวางไว้ส่วนบนนะครับ ไว้ส่วนบนตัวนี้นะครับ เราจะใช้ ตัวนี้หนีบยังไงเราก็คลายตัวนี้นะครับคลายตัวนี้ออกมานะครับ คลายตัวนี้ออกมา นี้ แล้วก็สวมตัวนี้เข้าไปนะครับแล้วก็ยึด ครับยึด เราดูช่วงด้วยนะครับ ว่าถ้ามันโผล่มายาวเกินไปแล้วมันจะโดนในตัวนี้ไปนะครับ เราต้องลองวางดูก่อนนะครับ ว่า หรือจะหาอะไรรองตัวนี้ให้มันสูงขึ้นอีกก็ได้ นะครับแบบนี้นะ วางแบบนี้ เห็นไหมครับอันนี้มันสูงครับ เราก็ต้อง ยกขึ้นมาหาอะไรรองตัวนี้นะครับ และหาอะไรยึดตัวนี้ด้วยนะครับ ประมาณนี้นะ ผมจะวางไว้ประมาณนี้ เพื่อที่จะรับสัญญาณมัน คราวนี้เมื่อเรายึดติดช่วงนี้ได้แล้วนะครับ หาพอเหมาะออกมาหน่อยนะครับ เหมาะนิดนึงนะครับ มานี้ นะครับ คราวนี้ ผมจะใช้แม่เหล็กครับ แม่เหล็กเป็นตัวยึดนะครับยึดให้แผ่น อันนี้ให้มันอยู่กับเครื่องอันนี้ให้มันอยู่ข้างบนกับเครื่องตรงนี้ครับโดยที่เราจะทดลองว่าความหนา มันเท่าไหร่นะครับอยู่นิ่งเลยนะครับอยู่นิ่งเลยนะครับถ้าเราไม่มันดึงมันออกนะครับมันก็จะไม่ออกได้ง่ายที่สุดนะครับถ้าอยากให้มันอยู่นิ่งมากเกินไปเราก็ต้องหาแม่เหล็กมาสัก2อันนะครับมาสัก2อันเพื่อที่จะให้แรงดูดมัน แน่นกว่าเดิมนะครับ เราก็วางกะให้มันโดนสัมผัสตัวนี้ นะครับประมาณนี้ ถ้ามันห่างเกินไปเราก็ต้องเคลียร์นะครับเคลียร์ตัวนี้ลงไปข้างล่างนะครับ เคลียร์ตัวนี้ลงไปข้างล่างเพื่อที่จะให้มันโดน ระยะห่างให้มันได้ที่สุดประมาณนี้ นะครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับมันก็จะหมุนหมุนมาโดน แม่เหล็กมาเซ็นเซอร์ก็ได้1รอบแล้วเมื่อเราพันเร็วไปมันก็จะได้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ก็แล้วแต่เรานะครับประมาณนี้นะ เมื่อเรายึดติดตัวนี้ไว้แล้วเราสามารถถอดออกได้เลยพวกนี้นะครับ อันนี้เรามาดูข้างล่างอันนี้ แม่เหล็กเหมือนกันครับ แม่เหล็กยึดติดกับตัวนี้ให้ได้นะครับ ทำแบบนี้นะครับใช้แม่เหล็กอีกหนึ่งให้ถามว่าเราจะเอาแม่เหล็กได้ที่ไหนครับผมถอดมาจากลำโพงนะครับผมถอดมาจากลำโพง เนี่ยนะครับผมถอดมาท้ายลำโพงแบบนี้นะครับพวก ของ พวก ลำโพงใหญ่ๆยิ่งดีครับเพราะมันยิ่งใหญ่ใช่ไหมครับมันยิ่งใหญ่แล้วมันมีแรงดูดเยอะนะครับมันก็ยิ่ง ดูดไว้แน่นนะครับโอเคนะครับผมจะหาวิธีที่จะยึดตัวนี้ แล้วให้ นะครับ ให้มันอยู่กับตัวนี้ให้ได้แล้วก็วางนึกเข้าไปนะครับโดยที่เราจะใช้อะไรก็ได้นะครับที่มันอยู่กับตัวนี้ให้ได้นะครับ แต่เราต้องลองดูก่อนว่าลายไหนมันดูดกันนะครับ โอเค ลายนี้ดูดเราก็ต้องเอาลายนี้เข้า อันนี้นะ เดี๋ยวผมจะใช้นะครับ <coughs> ใช้กาวนะครับ กาวแท่ง นี้เป่าร้อนนะครับละลายให้มันอยู่กันตัวนี้ นี่นะครับนะ เราจะวางไว้ช่วงไหนช่วงนี้ใช่ไหม วางไว้ช่วงนี้ เอาให้ร้อนนิดนึง ประมาณนี้ นะครับ ก็รอให้มันเย็น นิดนึงนะครับ แล้วเราก็ ว่างลงไปครับอยู่นิ่งเลยครับตอนนี้นะครับถ้าอยากให้มันอยู่นิ่งมากกว่านี้เราก็ลองไว้ทั้งสองข้างเลยก็ได้นะครับข้างบนและข้างล่าง นะครับก็หา ไว้อีก อันนึงก็ได้นะครับหาอีกอันนึงก็ได้ นี้นะครับใช้แบบนี้ก็ได้ อีกอันนึงนะผมจะทำอีกอันนึง เอาไว้ตรงฝาเลยนี่เนี่ย นะครับ แล้วก็หาที่วาง ปึ๊บ แน่นเลยครับตอนนี้แน่นเลย เราก็จะได้ชุด เครื่องพันแบบ เซนเซอร์ DIY เรา สายพวกนี้เราก็หาที่ยึดที่โยงไว้ให้ดีๆนะครับ หาที่ยึดที่โยงไว้ให้ดีๆม้วนสายไว้ดีๆนะครับพวกนี้ หาที่ยึดไว้นะครับ เอาไว้ทางด้านหลังนี่แหละ มานี้ เราก็ได้แล้วนะครับ ลองดูครับ ลองดูข้างล่างนิดนึงนะครับ นะครับปึ๊บ นะ เราจะ reset เครื่องตัวนี้ให้ได้00ลองดู ว่ารอบมันจะเท่ากันไหมopen ครับ เอา open ครับกดค้างไว้ปึ๊บ หรือจะย้ายมาอยู่ข้างบนดี <laughs> เดี๋ยวดูกันนะ มันอยู่ข้างบนได้ไหม อยู่ข้างบนได้อยู่นะครับเดี๋ยวประมาณที่ยึดก่อน ประมาณนี้ ไว้อยู่ข้างบนดีกว่าดึงสวยดึงเห็นเนาะ นะครับประมาณนี้ reset เครื่องนะ00ทั้งหมดนะครับอันนี้ลองหมุนลองดูนะครับหมุนลองดูว่ามันจะได้1เท่ากันไหมนะครับปึ๊บ1รอบนะครับหมุนไปเลยครับ หมุนไปเลย เดี๋ยวนะครับ รอบเห็นไหมครับ14 20เพราะว่าอะไรเพราะว่าตัวนี้มันห่างเกินไปครับเราก็ต้อง เลื่อนตัวรับเซ็นเซอร์ลงมาข้างล่างนะครับ แบบนี้นะครับ ถ้ามันห่าง ไฟเดี๋ยวมันไม่นี้นะครับนะมันไม่รับนะ เอาอีกนะครับเลื่อนลงมาอีก มานี่เลย reset ใหม่ครับ reset ศูนย์ตัวนี้ใหม่ ตัวนี้ก็ reset ตัวนี้ใหม่ศูนย์ มาดูกันครับดูใหม่ หมุนแล้วนะอึ๊บ อึ๊บ66ไหม ประมาณ66 66นะครับประมาณ66 67 68อึ๊บ ประมาณ89ละนะครับก็อยู่ประมาณนี้ครับ89เดี๋ยวผมเลื่อนลงมาอีกครับ <coughs> เลื่อนลงมาอีก อาจจะไม่ได้อยู่ที่ศูนย์นะครับ reset ใหม่ครับ reset ศูนย์ใหม่ปึ๊บ มานี้ ไปเรื่อยครับ ก็ ถือว่า หมุนพอดีนะครับนะ เพราะ ถ้า เร็วมากไปเดี๋ยวก็ลวดก็ขาดอีกนะครับ <laughs> ก็เอาพอประมาณเรานี่แหละนะครับ อันนี้195 195นะครับ195เหมือนกัน196ขึ้นมา97 98นะครับก็ประมาณนี้นะครับ146ก็จะอยู่ระยะห่างนะครับอยู่ระยะห่างให้อยู่ระยะห่างประมาณนี้เดี๋ยวผมดูก่อนว่า มันวัดได้ประมาณเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าถ้าเรา เอาวางไว้สูงมากเกินไป มันก็ไม่นับรอบเรานะครับ ประมาณนะครับประมาณ 3-4 มิลนะครับ ถ้าอยู่2มิลก็ยิ่งดีเลยนะครับผมว่านะ ถ้า2มิลยิ่งดีเลยนะครับผมสามารถเลื่อนลงได้อีกนะครับเนี่ย นี่เลยครับ เอาลงมาอีก รีเซ็ตเครื่อง ไม่นับมันไม่โดนนะครับนะ โดนแล้วนะครับ เห็นไหมครับถ้าเรายิ่งใช้แม่เหล็กใหญ่เท่าไหร่นะครับ ตัวระยะส่งก็จะสูงได้เท่านั้นนะครับโอเคนะครับก็อยู่ ระยะห่างประมาณนี้นะครับประมาณ 0.3 มิล 0.4 มิลนะครับ ประมาณนี้นะครับให้อยู่ประมาณ 3-5 มิลได้นะครับ 3-5 มิลนะครับรอบก็จะ สัมผัสกันนะครับ อันนี้คือเครื่องนะครับถ้าเราอยากจะนำไปใช้นะครับนำไปใช้โดยที่นะครับ เครื่องอันนี้มันพังนะครับเครื่องอันนี้พังถ้าเราไม่อยาก ใช้นี้ร่วมเราก็ถอดออกได้ครับถอดแล้วก็วางตัวนี้เข้าไป วาง อยู่ส่วนที่เราถอดออกนี่แหละนะครับมันก็จะสวยงามมากขึ้นนะครับ เราจะวางไว้ข้างล่างก็ได้นะครับวางไว้ข้างล่างก็ได้ แบบนี้ก็ได้หรือจะวางไว้ข้างหน้าเราแบบนี้ก็ได้นะครับก็หาที่ วางไว้ให้เรา รู้ว่าเราพันรอบได้เท่าไหร่แล้วก็พอครับ แบบนี้นะครับ เราก็ วางไว้แบบนี้ก็ได้นะครับนู่นอยู่ข้างๆเราก็ได้นะครับ เพราะว่าถ้าเราจะมองเฉพาะแบบนี้นะครับ สายตาเราจะล้าเนาะ เราก็เลื่อนออกไปอยู่ระยะห่างประมาณสัก30 เซนอย่างเงี้ย40 เซน50 เซนก็ได้นะครับหรือใคร สายตายาวก็1 เมตรก็โอเคนะครับนะ <laughs> มันจะประมาณนี้ได้นะครับโดยที่หลักๆเลยนะครับ ส่วนมากนะครับเราจะหาวิธียึดนะครับ ยังไงเรามักจะนะครับ มักจะ คิดว่านะครับ เราต้องหาที่ยึดใช้รูสกรูน็อตเจาะอะไรต่างๆนะครับ โลหะนะครับเขาหล่อมานะครับเขาหล่อมามันเป็น น่าจะเป็นเนื้อเหล็กอยู่แล้วนะครับ ใช้แม่เหล็กนะครับ ที่มีแรงดูดสูงๆอ่ะยิ่งดีนะครับ วางเข้าไป ส่วนอุปกรณ์พวกนี้ก็จะเป็น โลหะเหมือนกันนะครับ มันก็สามารถดูดเข้ากันได้นะครับ มันก็อยู่นิ่งนะครับ ยิ่ง แม่เหล็กแรงดูดเท่าไหร่ มันก็ยิ่งดีนะครับ เพราะว่าถ้าเรานะครับ ในช่วงที่เราจะเนี่ย มันจะอะไรอ่ะ มันจะ สายไปสายมาอาจจะหลุดนะ ถ้าเราใช้นะครับ แม่แรงที่ใหญ่ขึ้น มันก็จะมีแรงดูดมากขึ้นนะครับก็ประมาณนี้นะครับนะ ถ้าสมาชิกอยากจะเอาไปใช้ ก็ราคาที่ผมรับมาก็คือถ้าโอนก็อยู่300 บาทนะครับ ถ้าโอน ถ้า ปลายทางก็บวกค่าส่งนะครับ บวกค่าส่งตามจริงนะครับ บวกค่าส่งตามจริงยังไงก็ถ้าสมาชิกสนใจก็สามารถนะครับ สั่งทางแชทได้นะครับ ตอนนี้เหลือแค่ 9 ตัวเท่านั้นนะครับ เหลือ 9 ตัวนะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ผมหาแนวทางที่จะหาอุปกรณ์มายึดไว้เฉยๆนะครับ เราก็สามารถดัดแปลงเอานะครับ ดัดแปลงเอานะครับ เรามีอะไรใช้เราก็ใช้นั้นไปนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่อยากจะใช้ สว่านมานี่หรอกนะครับ มา เจาะอะไรต่างๆพวกนี้นะครับ นะครับนะ ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนนะครับ สินค้าที่ผมมีณตอนนี้นะครับ ก็จะมีอยู่ประมาณ 4-5 อย่างนะครับ ก็1เครื่องพันนะครับ เครื่องพันณตอนนี้เหลืออยู่ 6 เครื่องนะครับ เหลืออยู่ 6 เครื่องเท่านั้นนะครับ จาก 44 เครื่องที่ผมรับมาล่าสุดนะครับนะ เหลือ 6 เครื่อง แบบพันนี้น่าจะเหลือหลัก 50 อยู่นะครับ หลัก 50 ที่ผมรับมาประมาณ 150 ชิ้นนะครับ ก็จะเหลือประมาณ 50 ชิ้นนะครับ แบบนะแบบส่วนเชือกน่าจะเหลืออยู่ประมาณ 5-6 ม้วนนี่แหละนะครับ 5-6 ม้วน หนังสือนะครับก็มาใหม่ก็อยู่ประมาณ วันนี้ก็ส่งไป 16 เล่มนะครับ 16 เล่ม ผมก็แบ่งหนังสือออก ลงไปในร้าน Lazada นะครับ ก็จะเหลืออยู่ประมาณ 35 36 เล่มอยู่ประมาณนี้แหละนะครับ หนังสือ ก็จะมีเครื่องพันนะครับ แบบพัน มีเชือก ตัวนับเซ็นเซอร์นับรอบนะครับ แล้วก็ หนังสือนะครับ หนังสือก็อยู่ประมาณสี่ห้าอย่างที่ผมมีณตอนนี้นะครับ ยังไงก็ฝากสมาชิกนะครับ ช่วยอุดหนุนนะครับ เพื่อที่จะได้หาสินค้าอะไรใหม่ๆ ที่มันขาดมันเสีย เราก็จะซื้ออะไรมา ให้นะครับ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ ฝากสมาชิกด้วยนะครับ อุดหนุนกันด้วยนะครับ